ใน Google Sheets นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อมูลดังตัวอย่าง เป็นข้อมูลจังหวัดและเป็นชื่อคน เป็นชื่อคนแล้วมีคอมมากั้นเป็น list แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการนับจำนวนชื่อคนที่อยู่ในแต่ละจังหวัดที่มีคอมมาคั่นแบบนี้ เราอาจจะใช้คำสั่ง split และคำสั่ง count A มาช่วยนะคะ ลองดูกันนะคะ อันดับแรกเราจะใช้คำสั่ง split split โดยแยก แยกชื่อที่อยู่ในเซลล์ โดยมีตัว delimiter หรือตัวคั่นเป็นคอมมา เราจะแยกออกมาเป็น array อ่ะ เห็นไหม มันจะแยกออกมาได้ เป็นชื่อคนแต่ละคน ทีนี้ทำยังไงพอได้ชื่อคนมาแล้วไม่ยากล่ะ อ่า ไม่ยากค่ะ เราใช้ count A C O U N T count A เพื่อนับจำนวน array ที่ไม่ว่าง ที่เราแยกออกมาเมื่อกี้ค่ะ กด enter ค่ะ เรียบร้อย ที่เหลือทำยังไงเอ่ย ดับเบิลคลิกเลย ได้แล้วค่ะ เอาไปลองใช้กันดูนะคะ